สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีแผ่นรองเมาส์จากทางค่าย E-BLUE นะฮะโดยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นโทนสีเขียวดำนะครับมาในชื่อรุ่นว่า E-BLUE Cobra นะครับ Cobra Mousepad นะครับซึ่งจากที่เคยเห็นไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นMaster ใช่ไหมครับคือทาง E-BLUE เนี่ย เขาจะมีอยู่2ซีรีส์ใหญ่ๆนะครับก็คือ Master กับตัว Cobra เนี่ยแหละครับผมนะฮะแผ่นรองเมาส์นี่จะมีทั้งหมด4ขนาดด้วยกันก็คือเล็กกลางใหญ่แล้วก็โคตรใหญ่ XL นะครับผมประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะอ่านขนาดให้ดูทีละไซส์ก่อนนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นตัวเล็กสุดนะครับ ขนาด 280 คูณ 225 มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็กลางมาหน่อยนะครับ 365 คูณ 265 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็อันนี้ใหญ่นะครับ ใหญ่น่าจะเป็น large แล้วนะครับ เป็น อ๋อ นี่คือเป็น XL นะครับ ไอความยาวเนี่ย 920 มิลลิเมตรนะครับ คูณกับ295 มิลลิเมตรคือความสูงนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเป็นไซส์ L นะครับ ไซส์มาตรฐานของ Gamer FPS เลยนะครับ 445 คูณ 355 มิลลิเมตรนะฮะ ประมาณนั้น ผิวสัมผัสเป็นแบบไหนหรือว่าลวดลายเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมให้ไปดูที่ตัวแผ่น อันนี้คือไซส์ XL นะครับผม หรือว่าโคตรใหญ่ที่ผมบอกนะครับ นี่ฮะ 920 มิลลิเมตรนะฮะ วางได้ตั้งแต่คีย์บอร์ดยันเมาส์นะครับ แล้วยังเหลืออยู่นิดนึงด้วยนะครับ L จะเป็นไซส์มาตรฐานของชาว FPS ที่คุ้นเคยกันดีนะฮะ เขาไม่ได้บอกไว้นะว่าหนาเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเดาไว้ว่าน่าจะสักไม่เกิน4ฮะ ประมาณ 2-4 มิลประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเขาเย็บขอบนะ เขาเย็บขอบไว้ด้วยนะฮะ เพื่อต้องป้องกันการเปิด สังเกตได้ว่าถ้าเกิดเป็นแผ่นรองเมาส์รุ่นเก่าๆเนี่ยที่ไม่ได้เย็บขอบเวลาเราถูไปถูมาเนี่ยขอบมันจะเลิกขึ้นมา มันจะเปิดขึ้นมานะครับ ส่วนตัวลวดลายเนี่ยนะฮะที่มุมนี้นะครับ มุมนี้ เป็นโลโก้ E-BLUE ครับผม นะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็น รูป Cobra นะครับ เป็นงูเห่าที่อารมณ์แบบ อียิปต์นิดนึงฮะ Cobra นะครับ คือเขียนเรียกว่า Cobra ลายสกรีนเนี่ยกลืนไปกับตัวแผ่นเลยนะฮะ เหมือนฉีดสีเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้ฮะที่เป็นรอยเย็บ E-BLUE Cobra ด้านหลังก็จะเป็นยางหนึบๆเอาไว้ยึดกับโต๊ะ ที่คุ้นเคยกันดีแหละนะครับผมเอาไว้กันลื่นนะครับ โอเค เดี๋ยวดูไซส์อื่นๆกันด้วยฮะ M และ S นะครับผม อันนี้คือ M นะครับ M ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้คือพอใช้นะ ถ้าเอาจริงๆอ่ะผมว่าไซส์ประมาณนี้โอเคละนะครับ พอที่จะแบบสะบัดเมาส์แล้วก็ไม่ใช้พื้นที่มากเกินไป อันนี้สำหรับไซส์ S ครับสำหรับคนที่พื้นที่น้อยหรือว่าเอาไปใช้พกพากับพวกโน้ตบุ๊ก พกพาไปใช้นอกสถานที่อะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวลองให้ดู ผิวสัมผัส น่าจะเห็นกันพอคร่าวๆนะว่ามันเป็นผิวสัมผัสแบบ speed นะครับ speed นี่คือเสียงนะฮะ เรียบเนียนมือดีมากๆนะเวลาเราวางข้อมือไปเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าแบบ มันอาจจะมีเสียงสักๆนะครับแต่ว่ามันลื่นนะมันลื่นนะครับ เหมาะกับทุกๆเกมทุกๆแนวนะครับโดยเฉพาะ FPS นะครับผมเห็นว่าหลายๆคนชอบใช้เป็น speed นะฮะ สำหรับใครที่เห็นแล้วชอบหรือว่าต้องการที่จะซื้อไปใช้งานนะครับสำหรับเจ้า Cobra Cobface นะครับผมนี่ฮะ ก็คือ สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะครับนำเข้ามาโดยบริษัท Release Innovation นะครับซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่าย E-BLUE อย่างเป็นทางการในประเทศไทยแห่งนี้นะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ทุกครั้งที่ฉันเจอต้องเจอประสาทจะกินต้องคอยระแวงและคอยระวังทุกคำที่ได้ยิน นั่นคือเรื่องจริงที่ฉันไม่อยากจะตอบคำถามมัน